The People Show ในช่วงนี้ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ ครับ มีผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นโดยคนไทยได้ทุนจากรัฐบาลนะฮะไปคิดค้น แล้วเขาทำผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะมาก และเนื่องจากผู้บริหารเนี่ยเป็นคนชอบล่ารางวัล เดินทางไปเวทีต่างประเทศเยอะแยะมากมาย แล้วได้รางวัลมาในหลายผลิตภัณฑ์ แต่วันนี้ที่อยากจะนำมานำเสนอทุกท่าน ปัญหาเรื่องนี้ผู้หญิงผู้ชายเป็นเยอะจริง ๆ ผม เรื่องผมอาหารเสริมดูแลเรื่องผม เรียกว่าเป็นวิตามินรวม เป็นอาหารสำหรับเส้นผมเลย และผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปต่างประเทศเขาให้รางวัลด้วยนะฮะวันนี้พูดคุยกับ 2 ผู้บริหารจาก UNC นะฮะดรยูและคุณวูดดี้ครับ สวัสดีครับทั้งสอง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โห เรื่องผมนี่ไม่ใช่เรื่องที่รักษากันง่าย ๆ เลยนะฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าเวลาคนมีปัญหาผมร่วงผมบาง ลองมาแล้วหลายอย่าง เชื่อว่า
แต่เราอยากรู้ไง
เนอะ
เราอยากรู้สาเหตุหลักว่าทำไมผมถึงร่วง ทำไม
อืม
มีคนถามอยากรู้ไหมว่าแบบทำไมผมถึงร่วงอยู่ดีๆทำไมถึงต้องร่วงเป็นเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ
ใช่ใช่ ผู้หญิงผู้ชายสาเหตุต่างกันด้วยนะใช่ไหมฮะพี่ยูฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นจริงๆแล้วผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ฮอร์โมนค่ะแต่เดี๋ยวนี้ที่คนอันนี้อาจจะเป็นอัปเดตขึ้นมานะคะว่า
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีงานวิจัยอะค่ะบอกว่าหลังจากที่เหมือนเป็นโควิดมาอย่างเงี้ยค่ะก็มีอัตรานะคะที่จะมีผมร่วง 10-20%ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่เราป่วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะเราก็อาจจะมีอาการผมร่วงได้นะหรือแม้กระทั่งอย่างเมื่อกี้พูดถึงเรื่องฮอร์โมนเปลี่ยนนะคะอายุมากนะหรือแม้กระทั่งผู้หญิงเองเนี่ยชอบทำสีผม
อืม
อืม
หรือผู้ชายก็ชอบทำผมเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ความร้อนพันธุกรรมอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของการลดความอ้วนที่บางคนไม่รู้ว่าการลดความอ้วนเนี่ยทำให้ผมร่วงเช่นเดียวกันพี่วุฒิจะเสริม
โอ้
อืม
ตรงนี้ได้ค่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมของเราเนี่ยต้องการโปรตีนที่สำคัญแล้วกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยร่างกายผลิตไม่ได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน
อืม
UNC Your Begin นะครับ จะรวบรวมกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับเส้นผมเอาไว้นะครับตัวผมเองมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมบางเมื่อก่อนเนี่ยไว้ผมยาวไม่ได้เลย
อืม อาๆครับ
นะครับต้องตัด skinhead ตลอดเวลาเพราะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราตัดผมสั้นๆดูเหมือนผมจะหนาใช่ไหมครับ
อา
เป็นการเข้าข้างตัวเอง
<laughs>
เป็นการเข้าข้างตัวเองทีเนี้ยพอได้ทาน UNC Your Begin นะฮะ
อืม
ไอ้ผมที่มันบางและหลุดร่วงง่ายเนี่ย
อืม
มันจะค่อยๆชะลอการหลุดร่วงและแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมี
ครับ
baby hair ขึ้นมานะครับเมื่อก่อนเนี่ย
อื ม
ตัวผมเองเนี่ยมันจะเป็นง่ามโดยเฉพาะผู้ชายนะฮะนั่นนะครับมันจะบางอย่างนี้เลยแล้วโดยเฉพาะผู้ชายมันจะมีง่ามตรงนี้ครับ
นี่เปล่าครับ ง่าม
แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว
มันจะตีเข้าหากันตรงกลาง
ของพี่
ตีเข้าหากัน
ใช่มันจะ
ของพี่จะมีปัญหาตรงกลางตรงเหมือนไข่ดาวด้วยใช่ไหม
ตรงกลางด้วยและข้างหน้าด้วยครับข้างหน้าด้วย
ทั้งไข่ดาวทั้งข้างหน้า
แล้วก็ทั้งหน้าด้วยตรงง่ามตรงนี้ครับ
อ๋
อ
ผมแล้วมันก็
อื
ืม
จะโค้งเข้าหากันนะครับตอนนี้พอทานไปเนี่ย
อืมๆ
เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยเวลาเราตื่นนอน
อืม
เราจะเห็นเส้นผมเลยที่หลุดร่วงบนหมอนของเรา
เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราลองเสยผมนะครับลองเอามือเสยผมเนี่ยมันจะมีเส้นผมติดมือมา
อืม
และก็สระผมเช่นเดียวกัน
อืม
ครับ
ครับมันจะมีเส้นผมกองอยู่ที่ตะแกรงนะครับผมนะฮะ
อ๋อ ครับนี่คือตอนหลังจากที่
ใช่ครับ
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือจริงๆคุณวูดดี้นี่เป็นผู้บริหารของ
ใช่ครับใช่ครับ
UNC ด้วยเนาะ
ครับนั่นแหละ
ไม่ใช่มาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่อะไรนะ
ครับ
คือกินจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
และ
ปัญหามันหายไหมตรงง่ามกับตรงไข่ดาว
หายครับหายเลยครับหายเลยแล้วก็
นานไหมอะ
แข็งแรงขึ้นด้วยครับจริงๆมันจะเห็นผลตั้งแต่1เดือนขึ้นไปแล้วนะฮะ1เดือนขึ้นไปเนี่ยการหลุดร่วงของเส้นผมมันจะน้อยลงแล้วครับ
เออๆๆ
แล้วรากผมของเราเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นด้วยนะฮะ
อืม ต้องย้ำว่าอันนี้ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยา
มัน
ยาครับ
ค่ะ
จะไม่เหมือนกับเราไปกินยาเพื่อรักษาผมร่วงไม่ใช่นะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
คุณยุยังไงหลักการทำงานของตัวนี้
จริงๆมันก็คือด้วยความเป็นยูมั้งยูก็เป็นแบบเหมือนกึ่งๆวิจัยมาเงี้ยค่ะคือบางคนเนี่ยอาจจะทำอันนี้พูดถึงท่านเป็นในเรื่องของศาสตร์อื่นนะเช่น
ค่ะ
อืมๆ
แบบว่าศาสตร์อาหารบางคนทำแกงเขียวหวานอร่อยเขาจะ
อืม
อืม
รู้เลยแบบโหแบบมี
ค่ะ
inspiration ยังไงแต่ของยูเองยูจะรู้ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เหมือนแบบจริงๆ aim หลักของยูอะด้วยความเราเป็นคุณแม่ลูกอ่อนตอนนั้นน่ะเฮ้ยผมมันแบบ
อืม
มันร่วงนะตอนนั้นมันอาจจะเป็นฮอร์โมนแล้วบาง
อืม
ค่ะ
คนก็อาจจะเรียกว่าอะไรลูกจำหน้าแม่ได้นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าหลังจากที่เราหยุดให้นมลูกแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะช่วงนั้นมันแบบเฮ้ยฉันเป็นโรคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม ค่ะ
แล้วตอนนั้นเองก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอย่างเดียวนะคือไม่ให้ร่วงเนี่ยคือเก่งแล้ว
ค่ะ
ทีนี้มีรีวิวเยอะมากว่าหลังจากที่เราทำมาแล้วเนี่ยค่ะก็คือ
อืม
มันนอกจากไม่ร่วงแล้วมันมี baby hair เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราโทรไปเงี้ยเวลาเราไลฟ์สดอ่ะเราก็ต้องการให้แบบเหมือนเวลาเราทำ
ใช่ครับ
aim หลักของเราคือแคลเซียมกับโปรจอยแต่พอเราทำปุ๊บเนี่ยแล้วบางครั้งมันผลิตไม่ทัน
ใช่ครับ
จนกระทั่งลูกค้าบอกอะไรก็ได้เป็น UNC ซื้อหมดเฮ้ยสวยเบอร์นั้น
ซื้อหมด ใช่ครับ
<laughs> ก็เลยแบบว่าก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาแต่ทำด้วยว่าวิจัยก่อนนะคะแล้วก็เอาไปแข่งที่ระดับโลกก่อนนะคะว่า
วิจัยก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
มันโอเคจริงๆเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยเอากลับมาแล้วก็ถึงจะมาขายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ ใช่
อืม
สุดท้ายค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าเรารวบรวมค่ะวิตามินนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว amino acid ต่างๆเนี่ยค่ะเพราะว่าอะมิโนบางอย่างเนี่ยคือร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองได้
ครับ
อืม
ครับ
อืม
เราก็รวบรวมเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารอาหารต่างๆเนี่ยค่ะค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวผมเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคุณยุเนี่ยครับ
อืม
อืม
จะยึดหลักคุณธรรมนะครับวิจัยก่อน
อา โอเค
วิจัยแล้วไปแข่งวิจัยแล้วไปแข่ง
ครับ
นะครับไม่ใช่พอวิจัยแล้วผลิตออกมาแล้วจะมาขายเลยนะครับต้องไปแข่งก่อนแล้วถึงจะได้รับรางวัลเป็นเครื่องการันตีก่อน
อืม
จนผู้บริหารรำคาญ
แล้วเราได้
ก็คือจะต้องมั่นใจมากแหละว่าของฉันน่ะเจ๋งมากฉันถึงกล้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
แข่งแล้วก็ได้รางวัลถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
นั่นแหละฮะ
อืมไปแข่งในต่างประเทศเขาเห็นอะไรในตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผมของ UNC ตัวนี้อะครับเราถึงได้รางวัลมาอะครับ
ค่ะก็คือจริงๆมันเป็นการผสมผสานกันค่ะบางคนก็อาจจะใส่วิตามินล้วนเลยอย่างที่เล่าให้ฟังเงี้ยค่ะเราก็จะมีทั้งวิตามินแล้วก็ทั้งสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะอย่างงาเงี้ยเราจะใส่เท่าไหร่เพื่อให้ดูแลตั้งแต่ไตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในระบบของ
อืม
โรสแมรี่อย่างเงี้ยค่ะบางคนไม่รู้ว่าการที่เรามีไขมันเยอะเกินไปทั้งที่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการลดความอ้วนว่าการลดความอ้วนเนี่ยทำให้ผมร่วงใช่ไหมคะแต่ว่าเราจริงๆแล้วไขมันเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้แบบว่าผมร่วงเช่นเดียวกันไงเรา
อืม
อืม
จะทำยังไงให้ตัวเนี้ยมันทำงานได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะและจริงๆแล้วอะในส่วนของไขมันต่างๆอย่าง B7 อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไบโอตินเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญเราจะดูได้เลยว่าคนผมแห้งอะเล็บก็จะแห้งเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราเองเนี่ยค่ะคือหลังจากที่ทานไปเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยผมเราเนี่ยมันนุ่มขึ้นนะคะแต่จาก
อืม
อืม
ที่ได้รับรีวิวมาคนทำสีก็ผมนุ่มขึ้นอ้าวผมนุ่มขึ้นเล็บดีขึ้นเล็บแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ได้รับรีวิวมาแล้วก็เมื่อกี้ถามถึงว่าเรารู้ได้ยังไงหรือว่าเราได้รับรางวัลได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
เราผสมสิ่งที่ดีลงไปหรือว่า
อืม
เราเป็นคิดค้นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะในการที่จะ
ครับ
อืม
ใส่ตัวต่างๆขึ้นมาให้มันลงตัว
ครับ
แล้วก็ดูแลเส้นผมได้ดีค่ะ
ครับ
แฟนๆรายการ The People Show น่าจะพอได้ไอเดียละเกี่ยวกับ UNC บำรุงผมตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งปัจจัยที่คนจะตัดสินใจซื้อไม่ซื้อโทรไม่โทร
อา
ราคากับโปรโมชั่นคุณยุพี่วูดดี้
ครับ
อะไรยังไงบ้างวันนี้มา The People Show
ค่ะพี่ วูดดี้จัดเลยค่ะอ๋อโอเค
เชิญเลยครับ ครับ
ค่ะปกตินะคะ2กระปุกเนี้ยค่ะจะราคาอยู่ที่ 3,180 บาทนะคะแต่วันนี้นะคะเหลือเพียง
ครับ
1,990 บาทนะคะ add ไลน์มาที่ @UNChealth นะคะโทร 082 294 4636 นะคะแล้ววันนี้นะคะพี่วูดดี้เขาบอกว่าเฮ้ยไหนๆเขามาแล้วเนี่ยค่ะก็คือแถมผ้าห่มไปด้วยเลยนะคะแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆครับ
อืม
ก็ จริงๆแถมพี่วูดดี้ไปด้วยกัน <laughs> แล้วก็หรือว่าจะเลือกแถมกระเป๋าก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะ
แล้ว <laughs> ใจเย็นก่อน ครับ
add ไลน์เข้ามาแล้วสอบถามของแถมต่างๆนะคะพี่วูดดี้อาจจะมีสิ่งของที่น่ารักน่ารักให้นะคะ
ใช่ครับ และอาจจะมีโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ
โอเค
ค่ะค่ะ
ก็ จริงๆแล้วครั้งที่แล้วที่มาออกรายการใช่ไหมครับผมมีหลายๆท่านเลยเนี่ย
ครับ
add ไลน์ไม่ทัน
เออ
ค่ะ
ฝากลูกๆหลานๆนะครับของผู้สูงอายุนะครับช่วยถ่ายหน้าจอไว้นะครับ
เออถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะได้ติดต่อเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะครับ
งั้นค้างตรงนี้ไว้นานๆหน่อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
Line
ค่ะ
@UNC Health
ครับ
หรือไม่ก็โทร 082-294-4636 หรือเข้าไปดูใน
ค่ะ
Facebook UNC จุดก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
UNC Health Thailand ครับ Facebook ครับ
อ๋อไม่ต้องมี
ค่ะ
ครับครับ
จุดนะฮะ UNC Health Thailand พิมพ์ต่อไปได้เลยอ่ะดูรายละเอียดหน่อยคือปกติกระปุกหนึ่งกินได้นานไหมพี่วูดดี้
Thailand ครับผม 1กระปุกมี30แคปซูลครับผมมี 30แคปซูลด้วยกันก็ทานได้1เดือนครับผม
อืม
แล้ว
ทานได้ 1
นะฮะ
ของพี่วูดดี้รู้สึกจะ
เดือน
redeem ได้เช่นเดียวกันก็คือ
ครับ
redeem ว่าสมมติว่าเก็บแต้มอะค่ะเป็น point ว่าเก็บเท่านี้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการที่จะแบบว่าสอนเรื่องต่างๆเรื่องราวเกี่ยวกับออนไลน์เงี้ยก็สอนฟรีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ เรื่องออนไลน์ใช่ครับผมเราจะสอนฟรีแล้วก็มีคอนเทนต์ให้ถ้าเกิดสำหรับผู้ที่อยากจะเป็นตัวแทน UNC เราทำคอนเทนต์ให้ทำวิดีโอให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
คุณมีหน้าที่ทำหน้าร้านแล้วก็นำไป จัดจำหน่ายเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็จริงๆโอเค
แล้วเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะฮะในทุกๆที่ทุกๆเดือนครับ
โอ้มีโปรโมชั่นด้วย
อืม
ใช่ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะแต่สำหรับคนที่สนใจอยากจะไปซื้อทดลองอยากจะลองทานดูผลิตภัณฑ์ UNC จริงๆผู้บริโภคเขาเชื่อมั่นเพราะว่า
ครับ
ก็ได้ทุนรัฐบาลไปวิจัยผลิตภัณฑ์แล้วก็ไปแข่งในต่างประเทศนะฮะวันนี้นำเสนอเรื่องของผม โปรโมชั่นปกติ 3,180 วันนี้2กระปุกนะฮะกระปุกหนึ่งทานได้1เดือนเพราะกินแค่วันละเม็ดพอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่เท่ากับ2กระปุก2เดือน 1,990 บาทผมว่าราคาต่ำมากถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บำรุงผมในท้อง
ค่ะ
ครับ
ตลาด
ค่ะ
และไม่ต้องกลัว side effect ใดๆเลยนะครับนะฮะ
โอเค
ค่ะแล้วก็แบบผมนี่ก็คือจะรู้สึกได้เลยว่าแบบว่ามันดีขึ้นนะคะในเรื่อง
นะฮะ ดีขึ้นแข็ง
ใช่
ของการ
แรงขึ้นครับ
ก็โอเคยกินอะนะก็รู้สึกได้เหมือนกันว่ามันโอ้โฮมันร่วงน้อยลงแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆค่ะ
falling ค่ะ ค่ะ
ย้ำเบอร์นะฮะ 082-294-4636 หรือว่าช่องทางที่ขึ้นให้ที่หน้าจอ
ค่ะ
ครับ
เพียง
นะฮะ
ค่ะ
100ท่านแรกเท่านั้นนะคะเพราะว่าพี่วูดดี้ให้สิทธิ์100ท่านแรกค่ะ
ใช่ครับรีบโทรกันมานะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะดร.ยูและคุณวูดดี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีค
ะ
สวัสดีค่ะ
รับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ